เพื่อนๆ คลิปนี้ MooSanamReturn ก็ได้นำพระยอดธง องค์นี้เป็นยอดธง พิมพ์ของวัดพระบางกระจาก จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นยอดธงพิมพ์สมัย พระเจ้าตากท่านได้สร้าง ให้แก่จันทเมืองเมืองจันทบูรณ์ ครับ แต่องค์นี้จะเป็นของสร้างยุคหลัง จะเป็นจัดสร้างโดย ท่านพ่อเหรียญ ของวัดพระบางกระจาก ปีสามห้า ครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชิน จะเป็นเนื้อชินเงิน วันนี้นี่ มีส่วนผสมก็ของ คือ ตอนนั้นที่ถ้าทางวัดได้ได้ได้ทำการ หล่อเท ก็ให้ พุทธศาสนิกชนน่ะ มาถวายเช่นแก้วแหวนเงินทอง หรือว่าจะเป็นโลหะเป็นพวกขันเก่าๆอะไรเก่าๆเนี่ยใส่ลงไป เพื่อเป็นการทำบุญ แต่ว่าส่วนผสมของของนี่หลักๆก็จะเป็น พวกพวกตะกั่วพวก เนื้อ พวกดีบุก เนี่ยประมาณนี้ แต่องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อชิน องค์นี้จะเป็นเนื้อชินเงิน นะครับ จำนวนการสร้างก็ไม่แน่นอนอ่ะจำจำจำไม่ได้ว่าเขาสร้างเท่าไหร่ นี่เรามาดูลักษณะของ เนื้อเนื้อพระกันดีกว่า เป็นพระอันนี้เป็นเนื้อชิน เก่าแล้ว เอามามาหลอมใหม่แล้วเลยใส่โลหะต่างๆลงไป เราสังเกตดูได้ว่าการหลอมของขององค์เนี้ยจะไม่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  ไม่สมบูรณ์ทีเดียว ตรงช่วงตรงช่วงตา ตรงเนี้ยจะเป็น อ่าเป็นทองแดง ครับเนี่ยตรงช่วงนี้ก็จะเป็นทองแดง เพราะว่ามันมีสนิม มีสนิมเกาะ สนิมเขียวเกิด ส่วนตรงนี้ก็ กลับ ตอนแรกเป็นสีออกสีแดงๆก็กลับเป็นสีดำจะจะเป็นสีดำ ดูลักษณะของคือพระพระที่เป็น เอ่อเนื้อเนื้อเก่าอ่ะเอามาทำใหม่ ลองมาสังเกตดูดีกว่า เราสังเกตดูว่า จะมีรอยดำๆเป็นจ้ำๆนี่มันเป็นเสน่ห์นี่เป็นเสน่ห์หรือเป็น สนิม ของ เนื้อชินเป็นเนื้อชินเงินคือตรงนี้เราเราจะเราจะเรียกได้ว่าเป็น สนิมตีนกา ซึ่ง จะต้องเกิดกับเนื้อชินที่เป็นพระแท้นะ ก็ต้องเกิดจะต้องมี อันนี้พระเพิ่งสร้าง ปีสามห้า แต่ว่าเขาเอาพวกโลหะเก่าๆมาใส่ นะฮะพวก ก็จะทำให้เกิด การกลับเร็วการกลับการคืนตัว ของโลหะได้เร็ว เพราะว่ามีส่วนผสมของ โลหะเก่าผสมอยู่ ถ้าเราดูสังเกตดูเนื้อชิน เนื้อชินที่แท้ๆนะครับเราเราลองสังเกตดูว่า จะมี รอยร่องเนี่ย รอยร่อง เป็นรูเป็นรูรู ของแท้จะเป็นอย่างนี้ นะ จะมีรูเป็นฟองอากาศมีรู เนี่ยมี มีรู นี่เป็นพระปีสามห้า แต่ก็พออายุมากขึ้นนี่ เริ่มเริ่มจะกลับ เริ่มจะกลับเป็นสีดำ คือพระที่เป็น โลหะเก่าเนี่ย ถ้าเรา สมมุติว่าไปโดน นะไปขีดไปขีดโดนหรือโลหะเนี้ย เราเห็นจะวาวเลยนะครั้งแรกที่โดนเนี่ยจะวาว แต่พอทิ้งไปสักมักสักเดือน ไอ้ตรงที่วาวๆที่เงาเงาตรงนั้นจะกลับเป็นสีสีออกค้ำๆสีจะออกถ้านานไปก็จะ เป็นสี ออกดำเลย เนี่ยอย่างตรงเนี้ยอย่างตรงที่รอยตะเข็บเนี่ย เห็นไหมว่ามีการมีการขูดไอ้ตรงเนี้ยผมขูดเอาไว้ ขูดไว้เพื่อจะลองดูว่าจะมีการกลับไหมแต่ก็นี้ก็มีการกลับนะ จะมีการกลับ ซึ่งเป็นการให้เห็นว่าแสดงให้เห็นว่า พระ ผิวที่มีการกลับ คือพระแท้ นะครับ ถ้าพระที่ไม่มีการกลับ จะไม่ใช่พระแท้ เห็นไหมว่าจะมีรอยสนิมเนี่ยสนิมสนิมตีนกาทั้งเลยเนี่ย เป็นสนิมของเอ่อชินเงิน อันนี้ไม่ใช่เนื้อตะกั่วนะอันนี้เป็นเนื้อชินเงิน อันนี้จะเป็นสนิมสนิมเขียวเนี่ยอันนี้เกาะแน่นแน่นตึบเลยนะหนาหนามาก ตรงนี้ก็เป็นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นสนิมมีมีสนิมเขียวติดอยู่เหมือนกัน ติดเอ่อ คือตรงนี้จะเป็นของโลหะที่ ที่ผสมแล้วไม่เข้าไม่เข้ากัน ก็เลยทำตรงนี้ตรงนี้ทำให้เกิดสนิมเขียวขึ้นมา ซึ่งก็เป็นบ่งบอกของการความเก่า ความแท้อย่างหนึ่ง พระรุ่นนี้นี่เก๊เยอะ แต่ว่าเนื้อก็จะไม่เป็นเนื้อธรรมดาเป็นเนื้อทองเหลืองเนื้ออะไรธรรมดา แล้ว แต่พิมพ์เนี่ยเหมือน เพราะว่าถอดกันมานะครับ องค์นี้ถอดมาจากพิมพ์เอ่อ ที่ถอดมาจากพิมพ์ทองดอกบวบ องค์เนี่ยพิมพ์ถอดมาจากเอ่อทองเหลืองเป็นเนื้อทองเหลืองพิมพ์ทองดอกบวบ แต่ว่าของเขาอ่ะของของของเขาจะเป็นข้างข้างล่างเนี่ยจะเป็นเดือยสี่เหลี่ยมจะเป็นเหลี่ยม แต่อันนี้จะเป็นกลม ท่านพระเรนก็สร้างปลุกเอ่อได้สร้างและปลุกเสกเอาไว้ แต่จำนวนการสร้างนี่จะน้อย จะสร้างรุ่นนี้นี่ก็จะสร้างพร้อมกับรุ่นพายเรือ อ่าจะสร้างกับสร้างพร้อมกับรุ่นรุ่นรุ่นพร้อมพายรุ่นรุ่นพายเรือ นะครับ นี่เรื่องประเด็นสำคัญคือว่าผมอยากให้ดู เรื่องการ ดูของโลหะเท่านั้นเอง ว่าถึงแม้ว่าสร้างแค่ปีสามห้าแต่ว่า เราดูเนี่ยเราจะเห็นไหมว่าจะมีการเกิดสนิม เห็นไหมจะมีการเกิดสนิมของเอ่อชิน เพราะว่าชินเงินเนี่ยเวลาเกิดสนิมปั๊บก็จะมีสนิมดำ สีดำแต่ถ้าเป็นตะกั่วก็จะเป็นไข ใช่ไหมแต่ว่าสนิมของชินเงินเนี่ยจะไม่มีไข แล้วก็จะมีเป็นสนิมตีนกาแบบเนี้ย เป็นสนิมเนี่ยพอพอนานๆอายุมากขึ้นมากขึ้นก็จะกลายเป็นเกล็ดกระดี่ แต่อันนี้เขาอายุเขาไม่ได้ถึงขนาด รุ่นแรกถ้ารุ่นแรกนี่เนื้อจะเป็นเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดกระดี่ออกมาเลยพอเป็นสนิมตีนกาปั๊บก็จะเป็นเกล็ดกระดี่ออกมา แต่เราสังเกตเลยเนี่ย ชินเงินนะ พระหล่อนะที่เป็นพระเราเป็นใหม่ๆหรือพระที่ว่าเพิ่งหล่อหรืออะไรมาเราสังเกตดูว่าถ้าพระแท้ๆนะก็จะมีรอยรู รอยรูรอยฟองอากาศ เนี่ยต้องมีเห็นไหมเนี่ยของเขาต้องมี เนี่ยคือพระแท้ เนี่ยเห็นไหมนี่คือเราสังเกตเนี่ยอันนี้อันนี้คือ แต่ถ้าเป็นของของของเก๊นี่จะไม่มีเลยไอ้ประเภทนี้จะไม่มี เห็นไหมเนี่ยจะมีรอย มีคราบ คือประเด็นสำคัญก็คือผมมาให้มาดู พระที่ว่าเอาพระโลหะเก่ามาหลอมใหม่ประเภทนี้ได้รู้ว่าเกิดการ การกลับการเกิดสนิมเป็นยังไง นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิก ทุกๆคนมีความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ